เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วนะครับผม และในวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Cookierun Ovenbreak กันอีกเช่นเคยครับ และวันนี้ฮะผมเตรียมเพชร ไม่ใช่เพชร ผมเตรียม ลูกบาศก์สายรุ้งมาทั้งหมด 10,500 นะครับผมวันนี้ฮะเราจะมาถล่ม ดูกันว่าตู้ skin คุกกี้รสนมเนี่ยมันจะออกให้ผมหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ดูซิว่าผมจะต้องใช้ดาวเกลือในการแลก skin หรือเปล่านะครับผมพูดตรงๆเลยนะนี่คือ skin ที่ผมชอบมากๆนะครับเป็น skin ที่ ดูเป็นคุณหมอที่อบอุ่นมากนะครับผมส่วนคุกกี้รสทัฟเฟิลนี่ก็ดูเหมือนคุณยายนะคุณยายที่ใจดีนิดนึงนะครับผมเพราะว่านางใส่แว่นนะครับผมก็ดูคล้ายๆดีนะฮะโอเคครับเราอย่ามารอช้าเลยนะครับผมจะทำการสุ่มและแน่นอนครับผมทุกคนก็จะต้องมาลุ้นกับผมเพราะว่าผมจะเอาคุกกี้ คุกกาหารทำหน้าเหวอแปะไว้ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะผมปิดไว้แล้วนะครับทุกคนจะไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับเราจะมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับไปลุย เรามีล่าเริงมาตัวหนึ่งนะฮะ เฮ้ย2ตัวว่ะเปิดมาได้เลยเปล่าเปิดมาได้เลยเปล่าเชียร์ลีดเดอร์ไหมเชียร์ลีดเดอร์ไหม เชียร์ลีดเดอร์ไหมไม่ใช่นะครับผม epic นะครับอันนี้ epic ถ้าเป็น epic ขอทัฟเฟิลก็ได้ทัฟเฟิลก็โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ มาดูครับว่าได้อะไรนะฮะ สีฟ้าป๊อปคอร์นนะครับตัวนี้มีแล้ว mint choco โอ้โหแต่ละตัวอ่ะม่วงก็เปล่าต้องม่วงแหละ ไม่ม่วงเลยเหรอสีฟ้าหมดเลยเหรอ หนักอยู่นะโอเคครับ2 4 5 6 8นะครับความจริงมันพอแรกก็แหละนะครับแต่ผมก็จะสุ่มต่อนะครับผมต่อนะครับมาลุยกันเลย มาคนเดียวนะครับ ถ้าวิ่งติดไฟเนี่ยผมจะดีใจมากนะฮะ โอเคแม่งมาคนเดียวอย่างนี้รู้เลยนั่นแหละครับ เงินหมดเงินหมดเงินหมด เงินหมด เกลือนะครับเกลือยับยับนะฮะ โอเคครับมาต่อนะฮะคลิปนี้ไม่ยาวหรอกครับคลิปนี้แป๊บเดียวจบนะฮะ รอบนี้สตรอเบอรี่มานะครับ ขอมาด้วยกันหน่อยไม่ได้หรือไงวะนี่ทำไมชอบมาแยกกันวะ รอบนี้น่าจะเกลือละนะครับ ผมข้ามเลยแล้วกัน สีฟ้า โยคะนะครับมีแล้ว โหยเกลือยับยับเลยฮะ ทำไมมันเกลือจังวะเฮ้ยเกลือหนักจังโอเคครับมา เรากดได้อีก2รอบนะครับผมได้อีก 3,800 ก็เหลือ 1,100 พอดีนะฮะ ไปต่อ โหไม่คิดจะมาแบบวิ่งมาคู่กันหน่อยเหรอ เฮ้ยมาสองตัวว่ะยังมีโอกาสครับยังมีโอกาส ถ้าเกิดมันบอกมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ อย่างนี้แหละที่ผมพูดถึงเอาละครับยังไงดีไป เรามาดูกันครับว่าจะได้อะไรนะครับ skin แดงมาแล้วนะฮะ จะได้นมไหมหรือจะได้อะไรมาดูกันครับ เอาละครับ นมไหม เอ้ยอย่างนี้ดิ ได้แล้วนะครับผม yes <laughs> สวยเอ้ยแดงสองอันแดงสองอัน เอ้ยโอเคอยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ผมยังไม่มีมั้งมีปะเอามีแล้วโอเค อันนี้สีม่วงอีกอันหนึ่งครับโอเคได้นักแปลธาตุนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงครับบอกเลย ผมลืมกดใส่ว่ะเดี๋ยวไปใส่ก่อนนะฮะ ทัฟเฟิลผมคงไม่เอาแล้วนะฮะเราเอาแค่คุกกี้นมพอ นะครับผม นี่ นะฮะ โอเคนะครับ มีความสุขเลยเว้ยคลิปนี้บอกเลยคลิปนี้ผมอัดไปกี่นาทีเองเนี่ยไม่น่าจะนานมากเลยใช่ปะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเก็บ เดี๋ยวสุ่มดีวะเก็บแล้วกันนะครับผมผมเก็บไว้ละนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้โห ดวงมันดีจริงเว้ย ดวงคนเรานี่แบบพอมันได้มันก็ได้จริงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเอ้ยเดี๋ยว เราดูได้ว่านี่ผมเปิดหน้าเดียวทิ้งไว้ดีกว่า เดี๋ยวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็ share เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ